เหรียญนี้จะเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์ขอบเกลียวเชือกหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับบล็อกแขนขีดปี หนึ่งเจ็ด ออกวัดพญายังนะครับเหรียญประสบการณ์มหาอุดหยุดกระสุนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะนะครับ ราคาไม่แพงนะครับองค์นี้สภาพดีนะสภาพสวยนะครับ ลมดำเดิมๆนะครับก็ทำแบบเหรียญรุ่นแรกนะนะครับนั่งเต็มองค์ขอบเกลียวเชือกแบบนี้นะแบบนี้เลี่ยมขึ้นคอได้นะครับพระป่าสายเหนียวนะครับเราเป็นรุ่นประสบการณ์ด้วยนะครับนี่แขนขีดนะครับฟอนต์ตัวหนังสือหัวกลมๆเป็นแท่งแบบนี้นะขอบเกลียวเชือกนะครับ ได้เดิมได้สวยนะนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดอายุพระห้าสิบเอ็ดปีนะครับ สภาพยังดีอยู่เลยนะครับแบบนี้นะใครสนใจนะครับ ผมแบ่งแค่สามร้อยหกสิบนะครับ สามหกศูนย์รวมส่งองค์ตามนี้คลิปเลยนะนะครับ บล็อกแขนขีดหนึ่งเจ็ดใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับพระป่าสายเหนียวหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต